สวัสดีครับ ผมนายจำรัสแม้นเหมือน ไวยาวัจกรวัดตระพังทอง ขอนำเรียนญาติพี่น้องชาวพุทธทุกท่าน ในวันนี้ทางวัดตระพังทองได้ เผาเทียนด้วยตะคัน108 ดวงด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะนำเรียนว่าตะคัน108 ดวงนี้มีความอย่างไรเป็นมาอย่างไรขออนุญาตนำเรียนตรงนี้ว่าวัดตระพังทองเป็นวัดที่สร้างในสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี ตั้งอยู่กลางเมืองสุโขทัยนะครับ ที่วัดนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นเขตพุทธาวาสและเขตสังฆวาสในเขตพุทธาวาสแห่งนี้นะครับจะตั้งอยู่ในกลางสระน้ำในสมัยสุโขทัยสระน้ำเรียกว่าตระพังนะครับ ในเขตเกาะนี้จะมีอุโบสถแบบมหาอุดนะครับมีหลวงพ่อขาวเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับหันหน้าไปสู่ทิศตะวันตกเป็นอุโบสถแบบมหาอุด มีเจดีย์ทรงกลมแบบลังกา มีรอยพุทธบาทที่สร้างโดยพระเจ้าฤทัยนะครับ พระมหากษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงครับ ได้สร้างไว้เมื่อปีพศ 1902 นะครับ ซึ่ง องค์พระเจ้าฤทัยนั้นเป็นพระมหากษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงนะครับที่ มีคุณูปการนะครับด้านพุทธศาสนา เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องพุทธศาสนาเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ ที่วัดตระพังทองแห่งนี้ได้จัดกิจกรรมทางพุทธศาสนามากมายนะครับ โดยเฉพาะในช่วงตอนเช้านะครับ ได้จัดพิธีการใส่บาตรสะพานบุญรับอรุณสุโขทัยเวลา 6:20 น.เป็นต้นไป นอกจากนั้นแล้วยังมีการจัดกิจกรรมทำกระทงนะครับลอยกระทงในวันอาทิตย์และวันพระ โดยเฉพาะที่พระคุณเจ้านะครับได้ทำวัดสวดมนต์เสร็จตอนเย็นแล้วนะครับ แล้วก็จะมีพิธีลอยกระทงในวันอาทิตย์และก็วันพระดังนี้เป็นต้น หรือว่าญาติพี่น้องชาวพุทธที่มีความสนใจเรื่องการทำกระทง เรื่องการลอยกระทง ซึ่งที่วัดนี้นะครับ จัดเป็นกิจกรรมบวรออนทัวร์นะครับของกระทรวงวัฒนธรรมด้วย ก็มาสามารถเรียนทำกระทง และก็ทำพิธีร่วมการถวาย ลอยกระทงกับทางวัดตระพังทองได้นะครับ ในงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟปีนี้นะครับที่วัดตระพังทองเริ่มวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ถือว่าเป็นกิจกรรมของทางวัดที่ทางวัดได้จัด เริ่มตั้งแต่ปีพศ 2473 เป็นต้นมานะครับ โดยเฉพาะในการจัดกิจกรรมทำ ตะคัน108 ดวงนะครับหรือว่าเผาเทียน108 ดวงนั้น เนื่องจากว่าการเผาเทียนเล่นไฟนั้นเกิดในสมัยสุโขทัยเป็นราชธานีนะครับ ปรากฏในจารึกของพ่อคุณรามคำแหงบอกว่า เมื่อออกพรรษากรานกฐินเดือนหนึ่งจริงแล้ว เมื่อกรานกฐินมีพนมเบี้ยพนมหมากพนมดอกไม้ มีหมอนนั่งหมอนนอนบริพารกฐินโอยทาน และปีแรกยิบร้านไปสวดยติกฐินถึงอรัญญิกพูนเมื่อจะเข้าเวียงเรียงกันมาแต่อรัญญิกพูนท้าวหัวรานนบงนบรองได้เสียงพาเสียงพินเสียงเลี่ยนเสียงขับใครจะมักเล่นเล่นใครจะมักหัวหัวใครจะมักเรื่อนเรื่อนเมืองสุโขทัยมีสี่ปากประตูหลวงเทียนย่อมเสียดกันเข้ามาดูท่านเผาเทียนท่านเล่นไฟเมืองสุโขทัยนี่มีนางแตกนะครับคำว่าเผาเทียนหมายถึงว่า ในสมัยโบราณนะครับท่านจะเอาภาชนะดินเผาซึ่งเรียกว่าเป็นตะคันนะครับแล้วก็เอาไส้นะครับแต่เป็นผังเป็นตีนกานะครับแล้วก็เอา เทียนขี้ผึ้งแล้วมีไขโคนะครับรอไปในตะคันนี้ ลักษณะ ภาชนะแบบนี้เรียกว่าตะคันนะครับเป็นภาชนะดินเผาที่บรรพชนในสมัยสุโขทัยนะครับทำกันมากมายพบตามแหล่งโบราณสถานของเมืองสุโขทัยนี้มากมายนะครับ ถามว่าบรรพชนในสมัยสุโขทัยท่านนำตะคันมา ใส่เทียนเผาเทียนเพื่ออะไรนะครับขอตอบว่าการเผาเทียนนั้นนะครับเป็นการบูชาพระรัตนตรัยนะครับตามแหล่งโบราณสถานต่างๆนะครับทำไมจึงต้องทำเทียน ที่วัดตระพังทองทำไมจึงทำตะคันถึง108ดวงด้วยกันนะครับคำว่า108นั้นจะมีที่มาทั้งศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์นะครับในศาสนาพราหมณ์ถือว่าคนเรานั้นมีเทวดานพเคราะห์นะครับจำนวน ที่ดูแลมวลมนุษย์เหล่านั้นนะครับเช่นวันอาทิตย์มีกำลังวัน6วันจันทร์15วันพุธ17วันพฤหัส19วันศุกร์21วันเสาร์10แล้วก็วัน พระราหูนั้นมี12รวมกันแล้วมีเทวดานพเคราะห์ดูแลเราถึง108องค์ด้วยกันนะครับในทางพุทธศาสนานะครับ108นั้นนะครับจะมีพระพุทธคุณนะครับซึ่งเราสวดกันในบทอิติปิโสเนี่ยมี56 คำนะครับสวากขาโตนั้นมี38 คำและก็สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนี่มี14 คำรวมกันแล้วก็เป็น108 คำด้วยกันนะครับนอกจากนั้นแล้วรอยพุทธบาทของวัดระพังทองนะมีลายมงคลที่เราสักการะบูชานั้น108รอยด้วยกันนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วดอกจันรอบรอยพุทธบาทนั้นก็มี108ดวงด้วยกันในวงพุทธบาทนั้นนะครับลูกประคำนะครับที่ชาวบ้านนะครับที่นับถือพุทธศาสนาทำมาคล้องคอก็มี108ดอกด้วยกันนะครับหรือว่า108เม็ดด้วยกันนอกจากนั้นแล้วเวลาที่เราสวดพระพุทธคุณบางทีสวดอิปิโส108สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็น108ถือว่าเป็นอุบรมมงคลนะครับวัดระพังทองถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญในด้านพุทธศาสนาทั้งด้านประวัติศาสตร์ด้านวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับได้กิจกรรมงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟด้วยตะคัน108เพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมเป็นการรักษาประเพณีแล้วก็เป็นการสร้างอุดมมงคลให้กับญาติพี่น้องชาวพุทธทุกท่านจึงขอเชิญชวนญาติพี่น้องชาวพุทธทุกท่านได้มารวมกัน ลอยกระทงที่วัดตะพังทองมาร่วมกิจกรรมบวรออนทัวร์ที่วัดตะพังทอง โดยทั่วถึงกันนะครับ สวัสดีครับ